เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เป็นจังไดพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่โชคหมานกันบ่ เมื่อคืนมันออก433ลางก็คือ14ของเซียนมาหน้าก็คือเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเซียนมาหน้าเข่าตรงๆก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังตอนสรุปอะไรมันจะง่ายพี่น้องที่ได้เบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักนั่นล่ะ สรุป18อาจารย์นั่น ง่ายพี่น้อง สิบ่ได้เรียนหาหลาย เอามาแล้วพี่น้องเซียนมาหน้า ศุกร์ที่15พฤศจิกายน2567นี่ล่ะอันพ้นเมื่อคืนนี่6ตัว3ตัว2ตัวก็ได้ ทั้ง3ตัวบน2ตัวล่างก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะของเซียนมันหน้าเห็นบ่ เข้าตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้อง เข้าตัวเน้นหนึ่ง จับคู่ให้เน้น1หามันมาเข้าตัวร่อง ส่วนตัวเพิ่นมักเนาะพี่น้องเพิ่นก็มัก1หากับ03ถ้า1มากก็คือ1หาเพิ่นว่าถ้า0มากก็คือ03เลขมันก็บ่หลายคู่พี่น้องหลักหนึ่งก็แค่3ตัวนี่นะหลัก0กับ3เนี่ย เลขบ่หลายคู่หลายหาง เอา FC เขามาใหม่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังตอนสรุปเด้อมันสิง่าย มันสิเห็นทุกอาจารย์ทุกสำนัก เพราะว่าบทมันออก33ขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่มันจะเข้ายากพี่น้อง คิดเบิ่งเอาโลด18อาจารย์เข้าปูโคราชผู้เดียว33นี่ล่ะ ขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ลมันจะ ยากเนาะพี่น้องมันจะเข้ายาก ขั้นเลขเบิ้ล เอาพี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ไปจิไล่มาได้ตามมือนี่ละ เขาฟรีบ่ได้เสียเงิน เฮ็ดบ่เป็นทำบ่เป็นก็คือให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้องเฮ็ดเขาให้เด้อ พ่อแม่ส่วนมากเพิ่นนี่เขาบ่เป็น เบิ่งมื้อเช้านี่ มื้อเช้าเอาเบอร์มาให้2เบอร์จักแม่นเบอร์ไลน์บ่แม่น เอาเข้าจังใดก็หาบ่พ้อคนจังใดก็คนบ่พ้อ แม่เพิ่นก็เลย เพิ่งเอาลูกเอาหลานเนี่ยเนาะน้องเนาะ เอามี2แบบ2อย่างนี่ หรือว่าขีดสแกนก็ได้ง่ายนี่ สแกนไลน์นี่ก็ง่ายพี่น้องนี่เข้ากลุ่มฟรี บ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังดอกบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังดอก ที่เสียเนี่ยตะค่าเน็ตพี่น้องเฮานั่นน่ะ สากนี่เก็บไป มาเอาสากแนวทาง เสี้ยนมันหน้ากันบาดนี่ เก็บสากปานหมอลำมู เสี้ยนมันหน้าของเพิ่น เขางวดเว้นงวดเนาะพี่น้องบ่ต่อเนื่องจัก3งวดแน่เนาะ ลูกเขางวดเว้นงวด15บ่ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องให้พี่น้องเฮา ตบตีนตบมือนะไปหยัง จัก3งวด4งวดนี่ สุดที่15 แต่ว่า FC ที่ติดตามก็สิรู้อยู่ดอกเนาะ ของเซียนมันหน้าก็ได้ เขางวดเว้นงวดของเพิ่น บ่ต่อเนื่อง วันศุกร์ที่15เซียนลาวพัฒนาเซียนบ้านนา บนล่างวิ่งลูดโอ้ยบ่แม่นพี่น้อง เพิ่นสิมีเลขวิ่นมาให้ก่อน เลขวิ่นของเพิ่นสิมี มาให้ก่อน ให้เฮาไปเบิ่งกัน อ้าวเขียนผิดพี่น้องแต่ว่าตัวเดียวกันละ เพิ่นให้8กับ7เขียน8ก่อน เพิ่นให้7กับ8นี่ แล้วก็ เขียนไว้แล้วก็ลืมเนาะ2 3 4โอ้เสียงพัดลมดังเด้อพี่น้องลืมปิด เสียงพัดลมดัง7 8งวดมื้อหนึ่งเพิ่น0กับ0กับ1เพิ่นเน้น1เนาะ งวดนี้เพิ่นเน้น8บัดนี้งวดนี้ เพิ่นเน้น8เด่น8รอง7 เอาใส่อันเส้นของพ่อเลย
อืม
เรียบร้อย
อยู่ข้างล่าง
เอาไม่เนี่ย
โอ้
ข้างล่างเลย โอ้นึกว่ามันอยู่หัน เอาพี่น้อง <laughs> เอากัน82 83 84เอาไว้ก่อน น้ำ โดบ
ข้าสิบอกแล้วลงไปเอาว่ามันสภาพมาเลย
โอ้ เพิ่มพลัง อย่าว่าได้อพี่น้องได้อ จะจับคู่ก็ตามนี่แหละ72 73 14เพิ่นจิเนียเบียนายเพิ่นจิรำคาญนะ74บ่หลายที่พี่น้องเลข แค่6คู่1 6คู่แล้วก็ลัก8แล้วก็ลัก7 1ส่วนเลข3ตัว0 8 2 9 7 4อันนี้คือชุด3ตัวที่มีเพิ่นเขียนมาอยู่2คู่ เท่านี้พี่น้องว่าหลาย เพิ่นก็มาเน้นให้82 74บ่หลายที่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้คิดชวน ลาวพัฒนาเซียนมันหน้า78234บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูด7กับ8เน้น8ล่อง7 82 83 84 72 73 74เพิ่นเน้น82กับ เพิ่นเน้น82 74เลข3ตัวนี่082974ได้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ชอบก็จัดขัดกระพานเนาะพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง แนวทางของเซียนมันหน้า ขอบคุณเสียมาหน้าหลายๆครับผม มื้ออื่นนี่2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม